รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการดรกนกวรรณวิลาวัลย์ลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมจังหวัดปราจีนบุรีติดตามรายละเอียดกับคุณปุณธนิตาวากดวนค่ะ
ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำบุคลากรกศน.ปราจีนบุรีลงพื้นที่อำเภอกบินบุรีและอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนำถุงยางชีพกว่าหกร้อยชุดช่วยเหลือประชาชนนักเรียนนักศึกษาที่ประสบภัยพร้อมฝากทุกฝ่ายดูแลความปลอดภัยของประชาชนชาวปราจีนบุรีอย่างเต็มที่ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าการลงพื้นที่ให้ขวัญและกำลังใจกับประชาชนที่ประสบปัญหาอยู่นั้นถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพื่อที่จะได้รับทราบถึงปัญหาพร้อมทั้งได้พูดคุยให้กำลังใจกับคนในพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมโดยในเบื้องต้นได้ทราบว่าตลาดเก่าร้อยปีกบินบุรีมีผู้อยู่อาศัยทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนและประสบปัญหาน้ำท่วมสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ หลังคาเรือนจากการตรวจสอบพบว่าพื้นที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำติดกับแม่น้ำปราจีนบุรี โดยตนจะนำปัญหาที่รับฟังจากชาวบ้านและผู้บริหารท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องเพื่อไปหาแนวทางในการป้องกันและแก้ไขอย่างถาวรโดยให้คำมั่นสัญญาว่ารัฐบาลและพรรคภูมิใจไทยจะอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอ
ปกติรันชายเรือสอเลยด้วย ของมันหนัก มันประมาณเกือบสิบโลนะ ให้เขาเอาไปขึ้นบันไดก็ได้พี่เอ๋บอกเขาดิ
จำได้ เอาว่ากันได้เลย
ครับ ครับ
ได้บ้าง